ข้อห้าร้อยห้าสิบแปด ฎีกาโลกธรรมสูตรเป็นต้นนั้นว่าธรรมอันจะมีแน่นอนแก่สัตว์โลกชื่อว่าธรรมสำหรับโลกด้วยเหตุนั้นพระอรรถาจารย์จึงกล่าวคำเป็นต้นว่าผู้ชื่อว่าพ้นจากธรรมทั้งหลายนั่นย่อมไม่มีการได้ของกินและเครื่องปกปิดเป็นต้นชื่อว่าลาภอีกอย่างหนึ่งวัตถุมีของกินและเครื่องปกปิดเป็นต้นเหล่านั้นแลชื่อว่าลาภเพราะเป็นวัตถุอันบุคคลพึงได้ความไม่มีแห่งวัตถุมีของกินและเครื่องปกปิดเป็นต้นนั้นชื่อว่าเสื่อมลาภก็บรรดาลาภและเสื่อมลาภทั้งสองนี้ความยินดีอันมีลาภนั้นเป็นอารมณ์พระอาจารย์ถือเอาแล้วด้วยลาภศัพท์ความยินร้ายอันมีความเสื่อมลาภเป็นอารมณ์ท่านถือเอาด้วยอลาภศัพท์เพราะเมื่อความยินดีมีอยู่ความยินร้ายก็ได้โอกาสเหมือนกันประดุจว่าเมื่อเลือดมีหนองก็ต้องมีด้วยสามารถแห่งความช้ำเลือดฉะนั้นเพราะฉะนั้นพระอรรถาจารย์จึงกล่าวว่าลาเพอาคเตอลาโภอาคโตเยวะ แม้ในโลกธรรมมียศเป็นต้นก็ในนี้เหมือนกันในอัฏฐามงคลสูตรนี้พระอัฏฐาจารย์กล่าวไว้เพียงเท่านี้แลว่าธรรมทั้งหลายในโลกชื่อว่าโลกธรรม มีคำอธิบายที่ท่านกล่าวไว้ว่า โลกยังเป็นไปตราบใดธรรมทั้งหลายก็ไม่หมุนกลับตราบนั้น